อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์มาพบกับรายการสร้างบ้านด้วยอิสลามนะครับในช่วงที่สามของรายการนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเป็นรายการใหม่นะครับสำหรับท่านพี่น้องที่อาจจะเพิ่งเปิดมานะครับและได้รับชมรายการของสถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง White Channel อยู่นะครับเป็นรายการใหม่นะครับที่จะมาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับในมุมของการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามนะครับซึ่งในวันนี้ครับผมบุคอรีอันกะรีมีนะครับกำลังนั่งอยู่กับอาจารย์นาอีมนะครับวงเสงี่ยม ที่จะมาพูดคุยกันถึงประเด็นการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในช่วงแรกและช่วงที่สองที่เรานำเสนอไปเนี่ยพูดถึงในเรื่องของความโดดเด่นของอิสลามนะครับเพื่อเป็นเหตุผลนะครับมาย้อนคิดว่าทำไมเราต้องเอาอิสลามเนี่ยเข้ามาปรับใช้ในบ้านด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีประเด็นมากมายกว่านี้นะครับซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะครับมีความเห็นนะครับจะมาพูดคุยในรายการของเราเนี่ยนะครับสามารถโทรมาพูดคุยในรายการของเราได้ในช่วงท้ายของรายการก็คือช่วงนี้
ครับ ช่วงนี้ครับ
นะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับเป็นหมายเลขที่สามารถติดต่อพูดคุยในรายการของเรานะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า นะครับมีส่วนร่วมในรายการของเรานะครับกับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหมายเลขโทรศัพท์ที่กำลังโชว์อยู่หน้าจอของท่านพี่น้องตอนนี้ด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับในวันนี้นะครับอย่างที่นำเสนอในเรื่องของความสวยงามของอิสลามนะครับเพื่อที่จะเป็นเป็นข้อคิดนะครับที่จะนำมาปรับใช้ในบ้านเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งครับเป็นหนังสือที่น่าสนใจอย่างมากเลยครับอาจารย์นาอีมเป็นหนังสือที่ถูกแปลมาจากภาษาอาหรับนะครับของเชคมูนัจญิดนะครับซอเลห์มุฮัมมัดซอเลห์มูนัจญิดนะครับถูกแปลมาเป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพูดถึง
ครับ
สี่สิบ ข้อคิดเพื่อปรับปรุงชีวิตในบ้านนะครับซึ่งแปลมาด้วยกับสำนวนที่สวยงามนะครับโดยอาจารย์ไอชามูนีรนะครับหรือว่าอาจารย์มายุราวงศรนะครับก็เป็นเป็นหนังสือของสภายุวมุสลิมโลกวามี่เหมือนกัน
บะหมี่ครับ
นะครับอีกผลงานหนึ่งที่โดดเด่นนะครับซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้รู้จักกันเนี่ยนะครับมันเป็นความสำคัญอย่างมากนะครับที่เราจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับเพราะบ้านเนี่ยเปรียบเสมือนกับสถานที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของเราอย่างมากเลยนะครับเวลาหลายๆช่วงนะครับที่เราอยากจะพักผ่อนเนี่ยเราก็จะนึกถึงสถานที่แห่งนี้นะครับและถ้าหากว่าเราพักผ่อน อย่างเดียวนะครับโดยไม่มีบางสิ่งบางอย่างที่มีความประเสริฐเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับเราก็จะสร้างบ้านได้เป็นเพียงแค่บ้าน
อืม
นะครับแต่เราต้องการให้บ้านเนี่ยเป็นมากกว่าบ้านนะครับอยากให้บ้านเนี่ยเป็นเป็นสถานที่ที่มีการปลูกฝังสัจธรรมนะครับบ้านเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีความจำเริญอยู่ในบ้านนะครับบ้านเป็นสถานที่ที่มีความพักผ่อนนะครับและก็อีกหลายๆอย่างนะครับที่เป็นลักษณะที่ดีของการสร้างบ้านนะครับซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะพูดถึงหลากหลายประเด็นนะครับที่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างบ้านนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีเนื้อหาที่มากกว่าเล่มนี้ด้วยนะครับเพราะหนังสือเล่มนี้ก็ถูกรวบรวมมาจากคนคนเดียวนะครับแต่พี่น้องหลายๆคนนะครับที่มีประสบการณ์เนี่ยที่อยากจะถ่ายทอดนะครับรายการของเราเนี่ยยินดีเป็นอย่างมากนะครับเพราะรายการของเราเนี่ยเป็นรายการของพี่น้องด้วย
ใช่ ครับ ใช่ฮะ
นะครับเรามาจัดรายการตรงนี้นะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะได้รับข้อแนะนำนะครับแล้วก็ข้อแลกเปลี่ยนนะครับความคิดเห็นเนี่ยกับพี่น้องด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์เนี่ยคือยะมาอะห์
ครับ ครับ
นะครับพวกเราลำพังแค่คนสองคนเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นญะมาอะห์ที่เล็กนะครับถ้าหากว่าได้คำแนะนำที่ดีๆนะครับจากท่านพี่น้องนะครับและไม่ใช่แค่พี่น้องอย่างเดียวนะครับพี่น้องนำเสนอผ่านรายการของเรานะครับยังมีพี่น้องอีกหลายคนที่นั่งรับชมรายการอยู่
อืม
ถ้าหากว่าได้ข้อคิดนะครับได้ความเห็นที่มันดีและสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตได้เนี่ยนะครับพี่น้องก็จะได้ประโยชน์ไปยันวันกิยามะห์เลย
ครับ
นะครับถือว่าเป็นความสำคัญอย่างมากเลย
จริงๆแล้วก็มีมีความเชื่อนะครับว่าเอ่อพี่น้องหลายท่านเนี่ยมีประสบการณ์ในการที่จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอิสลามโดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ในบ้านเนี่ยใครมีเทคนิคในการอบรมเลี้ยงดูลูกอย่างไรหรือใครมีการเทคนิคในการจัดบ้านอย่างไรหรือว่าเห็นว่าสิ่งที่เราสองคนนำเสนอเนี่ยควรที่จะเอ่อเพิ่มประเด็นไหนขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
เกี่ยวกับการสร้างบ้านอิสลามหรือว่ารูปแบบของรายการก็ดีนะครับหมายถึงเราสามารถที่จะร่วมกันเสนอแนะได้นะฮะว่าเออน่าจะเพิ่มตรงนั้นนะน่าจะทำแบบนี้นะคืออย่างที่อาจารย์บุคอรีบอกว่าเออเราทุกคนเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของรายการร่วมกัน
ครับ ครับ
เราลองมาร่วมกันแชร์ซิว่าเออหลังจากที่เราได้เปิดประเด็นมาแล้วในวันนี้เนี่ยว่าความความโดดเด่นของอิสลามเนี่ยและความสำคัญที่อิสลามต้องเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยเออมีประเด็นไหนที่พี่น้องต้องการจะคอมเมนต์หรือว่าเพิ่มเติมในสิ่งที่เราได้นำเสนอไป
อืม
หรือจะเป็นประเด็นอื่นที่เรายังไม่ได้พูดคุยกันก็ได้
ครับ ครับ
นะฮะก็สามารถที่โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะฮะศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้าสามห้า
สามห้าครับผม
นะครับก็
ก็โทรกันมามีส่วนร่วมด้วยกันได้นะครับช่วงนี้ถ้าหากว่ายังไม่มีพี่น้องโทรเข้ามานะครับจริงๆแล้วอยากจะให้พี่น้องมาแชร์ประสบการณ์นะครับในเรื่องของการดูแลบ้านนะครับการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของเวลาให้กับครอบครัวนะครับว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่เป็นพ่อบ้านเนี่ยหน้าที่ของเขาเนี่ยก็จะต้องออกไปทำงานข้างนอกคนที่เป็นแม่บ้านก็จะอยู่ในบ้านนะครับและบุคคลที่มีลูกเนี่ยนะครับจะใช้เวลาในการดูแลลูกอย่างไรยิ่งถ้าสมมติว่าทั้งสองคนเนี่ยครับอาจารย์นาอีมครับต้องออกไปทำงานนอกบ้านทั้งคู่เลย
อืม
นะครับการดูแลลูกหรือว่าการจัดสรรเวลาให้กับครอบครัวเนี่ยมันมีวิธีการอย่างไรนะครับก็เป็นเป็นเรื่องที่มันทำได้ยากนะครับถ้าหากว่าไม่ผ่านประสบการณ์ตรงจากจากพี่น้องนะครับเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะครับ สำหรับประเด็นในการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามเนี่ยนะครับเราเกริ่นประเด็นนำไปก่อนเลยแล้วกันนะครับพูดถึงการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามเนี่ยนะครับแน่นอนเราจะต้องมีบ้านก่อน
อืม
นะครับถ้าหากว่าเรายังไม่มีบ้านเนี่ยเราจะเอาอิสลามเข้าไปเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นการสร้างให้กับตัวเองก่อนยังไม่ได้เป็นการสร้างบ้านนะครับพูดถึงในเรื่องของการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามนะครับประเด็นแรกๆเลยที่เราจะต้องนึกถึงเนี่ยอาจารย์นาอิมคิดว่าเป็นประเด็นอะไรครับ
อ่ จริงถ้าเรายังเป็นคนที่ยังไม่มีครอบครัว
ครับ
จริงๆแล้วทุกคนมีครอบครัวแต่หมายถึงครอบครัวที่หมายถึงคือมีภรรยาหรือว่ามีลูก
อืม
ถ้าเรายังไม่มีครอบครัวเนี่ยให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วครอบครัวของเราก็คือครอบครัวของพ่อแม่ของเรา
อืม
แต่เราอาจจะไม่ใช่เป็นผู้บริหารบ้านหลังนี้เนี่ยโดยตรง
ครับ
แต่เราก็สามารถเริ่มที่จะสร้างบ้านให้กับคนอื่นหมายถึงว่าช่วยคนอื่นพ่อแม่ของเราเนี่ยสร้างบ้านได้
อืม
ด้วยการที่เรา ทำตัวเป็นลูกที่ดี
อืม
ช่วยเหลือพ่อแม่ให้เข้าใกล้หลักการที่ถูกต้องนี้มากขึ้น
ครับ
อันนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของเราละ
อ๋อครับ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยมันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่เราเสริมสร้างมาว่าเออเราเสริมสร้างมาเรื่อยๆเนี่ย เวลาถึงที่ถึงเวลาที่เรามีครอบครัวจริงๆเนี่ย
ครับ
เราก็จะได้สามารถเอาครอบครัวของเราเนี่ย ปฏิบัติเอาอิสลามไปปฏิบัติในครอบครัวเนี่ยได้อย่างเสถียรมากขึ้น
อืม ครับผม แสดงว่าการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามเนี่ยครับ เราสามารถเริ่มได้ด้วยตัวเราเองก่อน
ครับผม
ถ้าหากว่าเรามีในมีตำแหน่งหรือว่าฐานะของเราเนี่ยเป็นลูก
อืม
เราก็ทำฐานะที่เป็นลูกของเราให้ดีที่สุด
ครับ
นะครับ คือการเป็นลูกที่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ เป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวนะครับ ที่นำอิสลามเนี่ยมาปรับใช้นะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ การ การที่จะมีผู้นำเนี่ยนำความรู้มาให้ในครอบครัวเพียงอย่างเดียวหมายถึงผู้นำครอบครัวนะครับ อาจจะไม่เพียงพอ
อืม
นะครับ ถ้าหากว่าเราเป็นลูกนะครับ ในฐานะที่เราเป็นลูกเนี่ย เราก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวนั้นด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเรามีความรู้เนี่ย เราก็สามารถที่จะนำความรู้ตรงเนี้ยมาพูดคุยกับที่บ้านได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับจริงๆแล้วเคยได้ยินครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ เขามีฮาลากอครอบครัวด้วย
อืม
นะครับ ฮาลากอครอบครัวหมายความว่ามาให้พี่น้องเนี่ยให้ครอบครัวเนี่ยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ตัวเองแล้วก็พี่น้องเนี่ยนะครับ มานั่งรวมกันเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ให้เวลาในการศึกษาอัลกุรอานร่วมกัน
อืม
มันเป็น มันเป็นความสุขนะครับที่มันเกิดขึ้นได้นะครับ ศึกษากุรอานร่วมกันก็มาอ่านกุรอานกันนะครับ คุณพ่ออ่านคุณแม่อ่าน แล้วก็ตัวเองพี่น้องอ่านนะครับ พอได้อ่านปุ๊บเนี่ย ก็พูดคุยกันในเรื่องของความหมายของอายะห์กุรอาน
อืม
นะครับ ไม่ใช่แค่ได้แค่บารอกัตในการอ่านกุรอานแล้วนะครับ ยังได้บารอกัตในการรำลึกถึงความหมายด้วย
ครับ
แล้วมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นอยู่แล้ว พอรู้ความหมายเนี่ยสามารถที่จะนำมาปรับใช้ในบ้านได้ด้วย
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำได้เลย
ครับผม
นะครับ
คือการพูดคุยกันในบรรยากาศที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ย
ครับ
ครับอ่าตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วนะครับ
ครับผม
เราก็จะเปิดโอกาสให้กับท่านผู้เอ่อท่านท่านท่านผู้ชมได้
ครับผม ครับ พูดคุยกับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ รับชมจากไหนครับ
จากสุพรรณบุรีค่ะ
จากสุพรรณบุรีนะครับ สำหรับ สำหรับในวันนี้นะครับ เราเปิดสายให้มาพูดคุยกันนะครับ ว่ามีประสบการณ์หรือว่ามีข้อแนะนำอะไรนะครับ ที่อยากจะพูดคุยในรายการของเราเชิญได้เลยครับ
ค่ะก็ เป็นการพอดูแล้วคือไม่รู้ว่าเข้าใจตรงกันหรือเปล่าคะคือ
ครับ
การนำอิสลามอะค่ะมาเลี้ยงให้กับลูก เพราะว่าเราเป็นพอดีเมื่อกี้บางพูดถึงการที่จะใช้ชีวิตโดยคุณแม่อยู่ที่บ้านพอดี
ครับ
ก็เลี้ยงเลี้ยงลูกอะค่ะ
ครับ
พอดีได้ยินคำว่าฮาลากอฟเคยมีเพื่อนคนหนึ่งเขาแนะนำแต่ที่บ้านไม่ค่อยยังไม่ค่อยเข้าใจก็ใช้วิธีการในการนาซีฮัต
ครับ อืมครับผม
ก็คือแบบให้คุณพ่อเขาคอยบอก แล้วก็นั่งกลุ่มกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็พยายามสอนเพราะบ้านเราอยู่ใน คือไม่มีชุมชนเป็นมุสลิมอะค่ะ
อืม
อืม
เป็นมุสลิมอยู่บ้านเดียว
ครับผมอินชาอัลลอฮ์
ก็พยายามที่จะหาความเป็นมุสลิมให้ลูก
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็อาจจะไปใช้ประโยชน์กับบางคนที่อาจจะอยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็ไม่ค่อยมีมุสลิมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็พยายามเหมือนกับที่บางเขาบอก ที่อาจารย์เขาบอกว่าให้พยายามเอาอิสลามมาใช้ด้วยกับตัวเราเอง
ครับ
ซึ่งเราก็พอเรียนรู้บ้างในเรื่องของศาสนา
อืม
แต่ไม่ได้ทั้งหมดก็คือเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็จะพยายามทำอะค่ะ
อืม ครับผมครับผม
อืมครับ
ก็เป็น เป็นมุมหนึ่งที่ได้ ได้เป็นการให้ความเห็นแล้วกันนะครับว่า
ครับ
บางทีแล้วเนี่ยผมเห็นว่าครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวนะครับ มีลักษณะคล้าย ๆ กับครอบครัวอย่างงี้เหมือนกันนะครับ ครอบครัวของนิที่มาจากสุพรรณอะนะครับ เป็นบ้านบ้านเดียวที่ไม่มีมุสลิมล้อมรอบเลยนะครับ เวลาจะหาความรู้ในเรื่องของศาสนาบางทีก็อาจจะมีความยุ่งยากนะครับ ก็เป็นหน้าที่ในการที่เราจะต้องหาเนื้อหาที่มันมีศาสนาอยู่ หนังสือง่าย ๆ เลย
ครับ
นะครับ หนังสือหรือว่าจะเป็นสื่อทางด้านวิทยุโทรทัศน์เนี่ยนะครับ ให้ ให้ที่บ้านเนี่ยได้รับชมรับฟังกันเป็นประจำนะครับ แล้วก็หาเวลาในการพูดคุยกันด้วยครับ
ครับ จริงๆแล้วเอออย่างที่ที่ได้นำเสนอมาบอกว่าเออที่บ้านอาจจะยังไม่เข้าใจยังไม่เคยแบบนี้เนี่ยจริงๆรูปแบบอาจจะไม่ต้องมานั่งเป็นทางการโดยตรงก็ได้
ครับ พูดคุย
แต่อาจจะอยู่ในวงโต๊ะอาหารเรากำลังทานอาหารกันแล้วก็คนหนึ่งลองจุดประเด็นขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็พูดคุยกับเรื่องศาสนาเนี่ยคือให้บรรยากาศแทนที่จะพูดคุยในเรื่องทั่วไปเนี่ยเอามีเรื่องศาสนาเนี่ยมาสอดแทรกบ้าง
อืม ครับ อืม
อาจจะเริ่มทีละนิดหรือว่าไม่ต้องเริ่มทีนึงก็คือต้องมานั่งเอากุรอานมาเปิดโดยตรงเลยแต่เราอาจจะทำหน้าที่ว่าเออเราไปศึกษามาในอายะหนึ่งเราก็บอกเออวันก่อนได้ไปอ่านมาศึกษามาแล้วก็วันนี้อยากจะมาถ่ายทอดหรือว่าแลกเปลี่ยนกันลองแชร์กันดู
ครับ อืมครับผม ครับผม
ค่ะ ที่บ้านก็พยายามเปิดสอนหนังสือเพื่อว่าให้ลูกมีเพื่อนในการเรียนนะคะ
อืม ครับ มาชาอัลลอฮ์ครับ
คือแบบอิสลามมันน้อยมากอยู่กันแบบคนละอำเภอเลยอะค่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยเปิดสอนหนังสือค่ะ แล้วก็พอดีติดตามบางบุคอรีอะค่ะ ลูกเริ่มจากลูกลูกเขาชอบดูค่ะ
อืม ครับผม
น้องดีนี่เขาชอบดูก็
ครับ
เอาตรงนั้นนะคะมาให้เด็กๆก็พยายามที่จะช่วยกันแบบเนี้ยแต่ว่าโอกาสเราก็เสียดายตรงที่เราไม่ได้มีชุมชนแบบเป็นมุสลิมอะค่ะ
อืม
ก็ดีใจที่มีรายการอันนี้เพิ่มขึ้นก็รู้สึกเป็นกำลังใจอะค่ะ
ครับ อัลฮัมดุลิลละฮ์ครับครับผม
ให้กับ เราแล้วก็ครอบครัวค่ะ
ครับผม ขอบคุณมาก ๆ เลยครับโทรมาจากสุพรรณบุรีนะ
ค่ะ
ครับยังไงก็ขอขออัลเลาะห์ประทานความช่วยเหลือนะฮะ
ครับก็ ครับ ครับผม
ค่ะ
แล้วขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ยะซากัลลอฮ์ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ครับผมครับผมครับ วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับอิสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ญะซากัลลอฮุค็อยรอน ครับ ก็เป็นประสบการณ์นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ เพราะตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าหลาย ๆ ครอบครัวนะครับที่ อยู่ในสภาพของสภาพแวดล้อมในลักษณะเช่นนี้นะครับ ไปซื้อบ้านจัดสรรอยู่ในหมู่บ้านที่ลึกๆ อาจจะไม่มีไม่มีแวดล้อมที่เป็นมุสลิมอยู่นะครับ เป็นวิธีการที่ดีมากเลยนะครับ ที่นี้นำเสนอเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าในเมื่อเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วแต่เราอยากหาสังคมที่ดีให้กับลูกเนี่ยเปิดโรงเรียนในบ้านเลย
อืม
เปิดสอนอิสลามในบ้านเลยนะครับ หลังจากที่เปิดไปแล้วเนี่ยแรกๆอาจจะสอนลูกสอนหลานก่อนนะครับ พอพอเป็นที่รู้จักมากขึ้นเนี่ยนะครับ เรามีการปลูกฝังเรื่องศาสนามากขึ้นเนี่ยอาจจะมีคนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเนี่ย
อืม
ซึ่งเราอาจจะยังไม่รู้จักเขาเพราะจริงๆแล้วนะครับมุสลิมเยอะมากเลย
อืม
แต่บางทีอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ได้เจอกันเลย ไม่ได้พบกันนะครับ
อืมครับ
พอเปิดแล้วเนี่ยเริ่มส่งลูกมาเรียน ส่งอะไรมาเรียน เริ่มเป็นสังคมมากขึ้น เริ่มเป็นสังคมที่กว้างขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นการเริ่มต้นด้วยการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามที่ดีมาก
ครับครับดีมากเลยฮะ
นะครับถ้าหากว่ามีการสอนกุรอาน มีการสอนเรื่องราวศาสนาในลักษณะเช่นนี้ครับ
คือนึกถึงที่นี้พูดเนี่ยนึกถึงว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เอาอิสลามมาใช้ แต่เพียงลำไม่คือไม่เพียงแต่อิสลามมาใช้ลำพังเนี่ยแล้วยังเอารัศมีอิสลามเนี่ยไปฉายให้กับคนอื่นเนี่ย
ครับ อืม
คำพูดของชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ก็บอกว่า
ครับ
คืออิสลามที่อยู่ในความมืด แล้วก็มีเทียนเพียงเล่มเดียวที่มันส่องประกายเนี่ยดีกว่าในลักษณะที่ไม่มีเทียนเลย
อืม
อย่างบางทีเราไปหาเทียนเออเทียนตรงไหนเราต้องการอิสลามเนี่ย
อืม ครับ
เราก็หาไม่เจอ
อืม
แต่ในอย่างที่กรณีของนี้เนี่ยคือตัวอย่างที่ดีมากคือเราก็เลยจุดเทียนขึ้นมาเองเลย
ครับ อืม อินชาอัลลอฮ์
เราไปหาเทียนเออเทียนไม่เห็นมีเลยตรงไหนอะอิสลาม
อืม
หาไม่เจอแต่ปรากฏว่าในมืออ้าวเรามีเทียนอยู่ในมือแล้วก็เลยจุดไฟเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วผมเชื่อว่าคนอื่นเนี่ยที่เขาอาจจะไม่ได้คิดหาเทียนด้วยซ้ำ
อืม
พอเขาเห็นไฟแล้วเออตรงนู้นสว่างเนี่ยเขาก็ต้องเอาเอาอย่างหรือว่ามาสู่ความสว่างตรงนี้เนี่ยแน่นอน
อืม ครับผม ก็สำหรับพี่น้องที่สุพรรณนะครับ ที่อาจจะมีโอกาสได้รับชมรายการของเราอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ไม่ได้ถามที่ยงที่อยู่อะไรไว้นะครับ ตอนนี้มีแล้วนะครับที่สุพรรณนะครับ ก็มีเป็นเหมือนโรงเรียนเล็กๆในบ้านสอนอัลกุรอานด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างสังคมง่ายๆในลักษณะเช่นนี้นะครับ ในการในการสร้างบรรยากาศด้วยกับอิสลาม
ครับ
นะครับพูดคุยด้วยกับอิสลามนะครับ เริ่มต้นจากตัวของเราครอบครัวของเรา เมื่อกี้พูดถึงฮาลากอหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักฮาลากอนะครับ
อืม
ฮาลากอก็คือการรวมตัวกันนะครับ การตั้งวงพูดคุยกันนะครับ โดยเน้นในเรื่องราวของศาสนานะครับ จริงๆแล้ว
อืม
อย่างที่อาจารย์นาอิมบอกไม่จำเป็นต้องเป็นทางการนะครับ หมายถึงว่าเรามีโอกาสตอนไหนเนี่ยเราสามารถพูดคุยกันได้ โดยเฉพาะในช่วงกินข้าวเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าหลายๆครอบครัวนะครับ ได้มีโอกาสได้รับประทานอาหารร่วมกัน บางคนนั่งโต๊ะ
ใช่
บางคนนั่งพื้น แต่อย่างน้อยๆเนี่ยได้นั่งร่วมกันอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
จะมีช่วงเวลาที่พูดคุยกัน
รีแลกซ์
ใช่ จะมีช่วงเวลาที่รีแลกซ์พูดคุยกันนะครับ ก็สามารถยกประเด็นง่ายๆจากการรับประทานอาหารก่อนก็ได้นะครับ
อืม ครับ
พอเวลาตั้งวงปุ๊บเนี่ย หลายๆคนเนี่ยพอจะกินข้าวนะครับ ก็จะเลือกอาหารที่ตัวเองชอบก่อน
อืม
พอจะตักอาหารที่ชอบแต่อยู่ไกลตัวเนี่ย เราก็สามารถแบบพูดคุยกันได้แล้วว่า
เออ
นบีสอนให้รับประทานอาหารใกล้ตัวก่อนนะอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่
ก็เป็นประเด็นแล้ว
และยิ่งเราดูในความละเอียดของของอิสลามเนี่ยอย่างสมมติในบนโต๊ะอาหารเนี่ยนบีสอนคือมารยาทที่นบีสอนเนี่ย
ครับ ครับ
นบีไม่ได้สอนแบบมารยาทที่อย่างเราเข้าใจนะนบีสอนมารยาทที่มันเป็นใหญ่ๆ
ครับ อืม
แล้วก็นบีสอนในภาพภาพรวมอ่ะแล้วก็ใช้ได้กับทุกสังคมอย่างการที่จะทานอาหารนบีสอนให้ใกล้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นมารยาทที่แบบโอ้ลุ่มลึกมากเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ก่อน
อืม อืม
แล้วค่อยขยับไปที่ไกลเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นไร
ครับ ครับ
หรือว่าให้ทานทานด้วยมือขวาก่อนทานมีมารยาทคือขอบคุณคนที่ให้อาหารหมายถึงว่าผู้อัลลอฮ์ผู้ให้อาหารเนี่ยเริ่มเลยกับพระนามของอัลลอฮ์
อืม ครับ อืม
พอจบเนี่ยก็จบด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ขอกล่าวขอบคุณอัลลอฮ์
ครับ ครับ
และมากกว่านั้นเนี่ยกล่าวขอบคุณถ้าหากมีคนที่เลี้ยงอาหารเราก็ขอดุอาให้กับเขา
อืม ครับ
นี่คือความสวยงามที่แบบถ้าในโต๊ะอาหารเอามาคุยกันเนี่ยวันหนึ่งก็อาจจะจะไม่จบ
ใช่ แค่โต๊ะอาหารอย่างเดียวเองนะครับ ก็เป็น เป็นประเด็นที่เราสามารถสร้างได้เองนะครับ แล้วก็พูดคุยกับในครอบครัวของเรานะครับ สร้างบรรยากาศด้วยกับอิสลามในลักษณะเช่นนี้นะครับก็ตอนนี้เปิดสายให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ได้โทรเข้ามามีส่วนร่วมในรายการของเรานะครับ เป็นรายการใหม่ๆ หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นกับรายการเช่นนี้นะครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ เราจะจัดรายการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามในลักษณะเช่นนี้นะครับ เป็นประจำนะครับ ทุกวันอังคาร เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็จะเป็นช่วงท้ายของรายการนะครับ
ครับผม
จะเปิดสายให้กับพี่น้องได้โทรเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ อยากได้ประสบการณ์จากพี่น้องมากๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าประสบการณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ในการเรียนรู้ได้ง่าย โดยที่เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง
ครับ
นะครับ เพราะพี่น้องอาจจะได้เจอกับสิ่งบางอย่างนะครับ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ และอยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับ อยากจะพูดคุยและนำเสนอเนี่ย รายการของเรานะครับ เปิดโอกาสให้ท่านพี่น้องตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ มามีส่วนร่วมในรายการของเราได้นะครับ ซึ่งการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามเนี่ยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีครอบครัวเนี่ย อาจารย์นาอีมพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ คนที่ยังไม่มีครอบครัวเนี่ย อาจจะนึกว่า อ่ะ ฉันอยู่คนเดียวเนี่ย ฉันอยากจะสร้างบ้านด้วยกับอิสลาม ฉันต้องทำยังไงบ้าง
คนอยู่คนเดียวโอเคตอนนี้เรายังไม่มีครอบครัวแต่เราสามารถที่จะเตรียมความพร้อมสู่การมีครอบครัวได้
ครับ ยังไงครับ
คืออันดับแรกเลยคือเราต้องเอ่อปฏิบัติตัวให้อยู่ในอิสลามก่อนหมายถึงว่าถ้าบางคนบอกว่าฉันต้องการสร้างบ้านในอิสลาม
อืม อืม
หรือต้องการที่จะมีครอบครัวก็ไปหาเลยอาจจะไปดูผู้หญิงอาจจะไปจีบคนนั้นจีบคนนี้แล้วก็บอกว่าคนนี้แหละฉันจะเอามาเป็นครอบครัวของฉัน
ครับ อืม ครับ เพราะเขาเป็นมุสลิม
เพราะไปเป็นมุสลิมแต่บางทีอาจจะไม่พอคือเราต้องเริ่มหลักการอิสลามตั้งแต่การสร้างบ้านตรงเนี้ยคือการสร้างบ้านเริ่มได้ตั้งแต่เราคิดเออเราจะหาวัสดุอะไรวัสดุที่นี้ก็คือผู้ที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกับเราเนี่ยไม่ได้คือวัสดุอื่นนะฮะ
อืม ครับ ครับ ครับ
คนที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเราเป็นที่ปรึกษาเราเป็นแม่ของลูกเราเนี่ยเราจะหาใครแล้วหาจากที่ไหน
อืม อืม ครับ
นั่นคือในส่วนของการหาแต่บางทีเราอาจจะไม่ต้องหมกมุ่นจนเกินไปถ้าเรายังไม่พร้อมสมมติเป็นนักศึกษาเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องคิดตลอดเวลาว่าเออเราจะแต่งงานจะแต่งงานถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยอย่าไปคิดมาก
ครับ อืม
ถ้าคิดมากเนี่ยมันก็จะฟุ้งซ่าน
ครับ
แต่ถ้าเราเออ ตอนนั้นยังยังไม่พร้อมเนี่ยช่วงเวลาเรียนเราเรียนไปก่อนเรียนแต่ถึงเวลาพร้อมแล้วเนี่ยโอเคเราคิดแล้วก็สิ่งสำคัญคือ
อืม
เมื่อเราต้องการสร้างบ้านด้วยอิสลามแล้วเนี่ย
ครับ
เราต้องไม่เป็นคนทำลายอิสลามเอง
อืม ครับ
หมายถึงคนเนี่ยต้องการผู้หญิงที่ดีมาสร้างบ้านกับเรามาเป็นคู่ครองของเรา
ครับ
เราเองต้องไม่เป็นผู้ทำลายผู้หญิง
อืม
ทำลายศักดิ์ศรีของเธอ
ครับ
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้มุมสำหรับคนที่เอ่อต้องการจะทำสิ่งที่ไม่ดีกับผู้หญิงหรือคนคนกับคนอื่นเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม ครับ
มีคนหนึ่งซอเอ่อซอฮาบะห์คนหนึ่งมาขอท่านนบี
อืม
บอกว่าหลักการอิสลามเนี่ยฉันปฏิบัติได้หมดเลยแต่ขอทำซีนาได้ไหม
อืม
ซอฮาบะห์เนี่ยรู้สึกโมโหเลยบอกว่าทำแบบนี้ได้ยังไงพูดแบบนี้ต่อหน้าท่านนบีได้ยังไง
อืมไปพูดกับนบีได้ยังไง ครับ
แต่นบีบอกเดี๋ยวก่อนนบีใช้ฮิกมาใช้ความนุ่มนวลในการพูดกับเขา
อืม ครับ
นบีบอกมานี่สินบีถามเขาคุณพอใจที่จะให้คนอื่นเนี่ยทำกับแม่คุณไหมแบบนี้
อืม
เขาบอกไม่เอาหรอก
อืม
คุณพอใจทำให้ให้เขาทำกับน้องสาวคุณไหมไม่เอาพี่สาวน้าสาวอาสาวเขาไม่พอใจนบีก็บอกว่าคนอื่นเขาก็ไม่พอใจเหมือนกัน
อืม อืม
เราเอาหลักสูตรของนบีตรงนี้ทฤษฎีของนบีตรงนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบได้บอกว่าเราต้องการจะสร้างบ้านอิสลาม
ครับ ครับ
ต้องการคนดีมาเป็นคู่ครองของเรา
อืม
เราเองต้องไม่ไปทำลายคนอื่นคนที่เขาดีคนอื่นด้วย
อืม
ถ้าเราไปทำลายผู้หญิงก็โอกาสที่คนที่ไม่ดีหรือว่าคนดีที่จะเหลืออยู่เนี่ยมันก็น้อยลงเพราะเราเนี่ยเป็นคนไปทำลายคนหนึ่งนะแต่ถ้าหากว่าเกิดผิดพลาดไปแล้วตรงนี้อีกประเด็นหนึ่งแหละ
ครับ อืม ครับ
เราก็สามารถที่จะปรับปรุงได้ตั้งแต่ตอนนี้ประตูเตาบัตเนี่ยเปิดกว้างเลย
ใช่เลยครับ
เราสามารถที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ได้ตลอดเวลาทุกเมื่อหากเราพร้อมตัดสินใจแล้วว่าอิสลามเนี่ยสวยงามจริง
ครับ
บ้านเนี่ยจำเป็นต้องมีอิสลามเราก็เตาบัตตั้งแต่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็เริ่มก้าวเดินด้วยกับอิสลามพร้อมที่จะนำสู่บ้านด้วยกับอิสลามนั่นเองครับ
อืม ครับ อืม ครับ แสดงว่าต้องเริ่มต้นด้วยกับตัวเราเองก่อนเลยใช่ไหมครับประเด็นหลักเลยนะครับ
ครับครับ
ถ้าหากว่าเราต้องการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จะไปนึกถึงในเรื่องของคู่ครองในไปนึกถึงในเรื่องของบุตรหลานเนี่ยนะครับ ดูตัวเองก่อน ดูตัวเองก่อนว่าในตอนนี้นะครับ
ครับ
ตัวของเรานะครับ ลักษณะในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนะครับ เป็นไปตามที่ตรงกับกรอบของอิสลามแล้วหรือยังนะครับ ถ้าหากว่าตรงแล้วนะครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ เราขอดุอานะครับ แล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะสร้างบ้านด้วยกับอิสลามเนี่ยนะครับ พระองค์อัลลอฮ์ทรงเป็นผู้ตอบรับดุอาของบ่าวของพระองค์เสมอ แต่เมื่อไหร่นั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮ์นะครับเพราะเราจะดูว่าเราเนี่ยเหมาะสมที่จะแต่งงานแล้วหรือยังนะครับ
อืม
เพราะหลายคนกังวลในเรื่องนี้มาก
อืมครับ
นะครับหลายๆคนมานั่งเครียดนั่งกังวลว่าฉันอยากจะแต่งงานแล้วฉันแต่งไม่ได้สักที พอเริ่มเริ่มนับหนึ่ง สอง สามแล้วที่จะไปที่จะไปสู่ขอมุสลิมะดีๆคนหนึ่งนะครับ ก็เกิดบางอย่างมากั้นนะครับ เกิดปัญหาบางอย่างในเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตนะครับก็เป็นเป็นบททดสอบที่ตัวเองมานั่งกังวลนั่งเครียด
อืม
จริงๆแล้วผมว่าเรื่องเครียดเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เครียดได้นะครับ
อืม
แต่ เรามอบหมายต่ออัลเลาะห์มากแค่ไหน
คือมุมมุมหนึ่งที่จะช่วยทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับปรัชญาในการแต่งงานได้มากขึ้นเนี่ยคือให้เราเข้าใจสถานะของเรา
ครับ ครับ ครับ
หน้าที่ของเราแล้วก็การกำหนดของอัลลอฮ์เนี่ยเราต้องเข้าใจให้ดีหมายถึงว่าหน้าที่ของเราเนี่ยคือการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์
ครับ
หน้าที่ของอัลลอฮ์เนี่ยก็คือผู้ที่จะเลือกคนที่เหมาะสมให้กับเรา
ครับ
แต่ถ้าเราทำกับหน้าที่ครับอาจารย์บุคอรีหมายถึงว่าเราบอกว่าเออเราไปกังวลว่าเออแล้วใครจะมาเป็นคู่ครองของเรากลัวว่าคนนั้นจะไม่ใช่คนนี้จะไม่ใช่
ครับ อืม ครับ
ถ้าเราไปกังวลและเราไปทำสิ่งที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์นี่เราทำผิดแล้ว
อืม ครับ
แล้วไปกังวลสิ่งที่อัลลอฮ์จะกำหนดให้เราอันนี้ก็ผิดซ้ำสองแล้ว
อืม
ก็ทำให้เราว้าวุ่นสิครับ
ใช่
สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้คือการกำหนดของอัลลอฮ์ควบคุมไม่ได้เราไปไปยุ่งกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็มันก็เครียด
ครับ อืม ก็เท่านั้นครับ
แต่ถ้าหากว่าเรากังวลกับสิ่งที่เราควบคุมได้เออคือการปฏิบัติตัวการครองตัวของเรา
อืม ครับ
และที่เหลือคือมอบหมายต่ออัลลอฮ์ลองครับลองดูสิครับว่าอัลลอฮ์จะเลือกคือเรามั่นใจคนคนหนึ่งอะ
อืม ครับ
ว่าเขาคนที่ใกล้ชิดกับเรามากคนที่ทำดีกับเรามาเสมอ
อืม ครับ
เรายังมั่นใจเขาเลยนี่อัลลอฮ์ให้เราทุกอย่างทำดีกับเราทุกอย่าง
ครับ
และเป็นผู้ที่รอบรู้เกี่ยวกับเราทุกอย่าง
อืม
แล้วเราไม่มั่นใจหรอกครับว่าอัลลอฮ์จะเลือกคนที่เหมาะสมให้กับเราอยู่ที่เราต่างหาก
อืม
สิ่งที่เราควบคุมได้คือการกระทำพฤติกรรมของเรา
ครับ
ว่าจะอยู่ในครรลองที่อัลลอฮ์กำหนดไว้ไหมถ้าเรามีสัมพันธ์ที่ดีกับอัลลอฮ์
ครับ
เรามีการผูกพันกับอัลลอฮ์ตลอดเวลาแน่นอนเชื่อได้เลยครับว่าอัลลอฮ์เนี่ยก็จะเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็คนที่ดีให้กับเรา
ให้กับตัวของเราครับผมก็เป็นเป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับว่าถ้าหากว่าเราเรียงลำดับถูกนะครับเรารู้ว่าสถานะของเราเนี่ยเป็นลักษณะเช่นไรนะครับเราก็จะได้รับสิ่งที่พระอัลเลาะห์ได้ทรงตรัสเตรียมเอาไว้ให้กับเราอย่างแน่นอนนะครับและถ้าหากว่ามีสิ่งอื่นที่เราคาดไม่ถึงเนี่ย
ครับ อืม
ก็เข้าใจว่าเป็นบททดสอบ
ทดสอบ
นะครับเพราะมนุษย์ทุกคนที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นะครับยังไงก็หนีไม่พ้นบททดสอบอยู่แล้วนะครับจะเป็นบททดสอบที่มันหนักหน่วงรุนแรงนะครับหรือว่าเจ็บปวดแค่ไหนเนี่ยนะครับเราจะต้องพยายามนะครับพยายามศึกษาว่าบุคคลที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับในหลักคำสอนของอิสลามเนี่ยนะครับเวลาเขาเจอบททดสอบเนี่ยเขาทำยังไง
ครับ
นะครับเพื่อที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตของเรานะครับและเราก็มานั่งคิดที่หลังนะครับว่าหลังจากที่เราได้ปรับตัวแล้วนะครับหลังจากที่เราได้พยายามคัดสรรหามุสลิมะที่ดีแล้วเพื่อที่จะสร้างบ้านด้วยกับอิสลามเนี่ยนะครับเราจะต้องทำอย่างไรต่อไปเนี่ยจะต้องศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
รายการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามนะครับก็จะพยายามนะครับพยายามค้นหาเนื้อหานะครับที่เป็นรูปแบบในการสร้างบ้านนะครับด้วยกับคำสอนของอิสลามด้วยกับกรอบของอิสลามนะครับและนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับทุกวันอังคารเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาด้วยกันนะครับและในรายการของเราก็จะมีโอกาสเปิดสายมีโอกาสให้น้องให้พี่น้องนะครับได้โทรเข้ามามีส่วนร่วมในรายการของเราด้วยนะครับด้วยกับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือถ้าหากว่าอยากจะถามปัญหาเนี่ยเราคงตอบให้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับรายการของเราไม่ใช่รายการ
ฟัตวา
ฟัตวานะครับตอบปัญหาศาสนานะครับแต่อินชาอัลลอฮ์ครับเราจะนำคำถามที่พี่น้องถามมาในรายการเนี่ยนำไปถามผู้รู้นะครับแล้วก็ไปค้นหาข้อมูลนะครับที่สามารถเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องและท่านผู้ชมได้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับสำหรับรายการใหม่รายการนี้นะครับก็แรกๆก็ยังนึกกันอยู่นะครับว่า เราจะนำเสนออะไรในรายการดีนะครับเพราะว่ารายการนี้นะครับน่าจะเหมาะกับ ผู้ที่มีประสบการณ์มากๆนะครับแล้วก็มานั่งตรงนี้แล้วก็พูดคุยกับท่านพี่น้องนะครับแต่ในมุมของเยาวชนนะครับในมุมของเยาวชนที่เราสามารถที่จะพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับท่านพี่น้องได้นะครับเพราะเราเองนะครับตัวผมเองนะครับแล้วก็อาจารย์นาอิมเนี่ยก็เพิ่งจะเป็นครอบครัวใหม่ในสังคมอิสลามนะครับก็พยายามที่จะปรับ
ใช่ใช่
ชีวิตนะครับในมุมใหม่ๆนะครับตำแหน่งใหม่ๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้เรานั้นได้รับตำแหน่งนี้นะครับก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับสำหรับการจัดรายการ สร้างบ้านด้วยกับอิสลามนี้นะครับแล้วก็แนะนำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับหนังสือ ที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับสำหรับบุคคลที่คิดนะครับอยากจะมีครอบครัวด้วยกับการปรับปรุงชีวิตที่ดีหรือว่ามีครอบครัวแล้วนะครับก็สามารถนำไปปรับใช้นะครับอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับที่มีส่วนร่วมมีส่วนช่วยนะครับในการจัดรายการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามของเราด้วยนะครับเนื่องจากเป็นคำนะซีฮัตนะครับเป็นข้อคิดดีๆนะครับในการที่จะเตรียมตัวสร้างบ้านนะครับแล้วก็ตีกรอบด้วยกับอิสลามครับสำหรับวันนี้ครับรายการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามก็น่าจะหมดเวลาลงแล้วใช่ไหมครับหมดเวลาลงแล้วนะครับก็คงจะมาพบกับท่านพี่น้องได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้าวันอังคาร เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับสำหรับวันนี้บอกลากับพี่น้องไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์